เบื่อกันหรือยังเล่นเกมไม่โหดกันสักที ถ้าอยากเป็นเทพสุลต่านนี่เลยร้าน Bubble Shop เช่นไก่ตันต่างๆ ไก่ตัน วี สี่ โอ้โห ครบจบที่นี่เลยเหรอเนี่ย ไก่ตันเทพไก่ตันชัดๆรวมทั้ง gift game pass ว้าว มีดา map เลยทุกคนโอ้ของเจ๋งของเจ๋งลิงก์ใต้คลิปเลย ไปจัดกันได้ครับน้อนๆโอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็สายฟรีทุกคนทุกท่านด้วย ราชาสายฟรีที่ยังมีชีวิตอยู่ยังอยู่นะครับทุกคนก็วันนี้เป็นอัปเดตที่ ห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนใน map Anime Warrior Simulator สอง นะครับก็มีคนหลายคนทักมาถามพี่พี่ครับเลิกเล่นสายฟรีแล้วเหรอพี่พี่ยังไม่เลิกเล่นครับน้องดูอันนี้คือพี่มังไม่ได้เลิกเล่นนะครับยังเป็นราชาสายฟรีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับพี่ยังอยู่นะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะพี่จะเล่นสายฟรีตลอดไปนะครับในเซิร์ฟนี้นะเอ้ยใน map นี้นะครับทุกคนไม่รู้ว่าสายฟรีจะเป็นยังไงบ้างนะแต่พี่คิดว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับทุกคนยังโอเคอยู่นะยังไหวอยู่นะครับถามว่าทำไมถึงยังไหวเพราะยังมีอะไรหลายๆอย่างที่อัปเดตห้ารอคุณอยู่แน่ๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กันเยอะนะจะได้เป็นกำลังใจให้พี่นะครับทุกคนป่ะสายฟรีทุกท่านไปดูกันดีกว่า let's go ก็อย่างแรกนะครับก็คือเปิดด่านนะมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บี นะทุกคนเปิดได้อยู่แล้วครับน้องก็เงินพี่เหลือเลยหนึ่งร้อยสองทีโอ้โหฟาร์มยังไงวะสายฟรี <laughs> เยอะมากนะทุกคนเยอะเยอะจริงเยอะจริงโอเคอุ้ยอันนี้เป็นอุ้ยทำไมมันแสบตาขนาดนี้วะแสบตาปะโอ้มันรู้สึกว่าแบบโล่งๆตายังไงไม่รู้อ่ะเนาะโอ้โหใช้เงินอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง เอ็ม นะทุกคน เก้าสิบเจ็ดจุดสอง เอ็ม เปิดไข่นะพี่คิดว่าพี่ก็คงไม่ได้เอาตัว mythic อ่าตัวลับอะไรประมาณเนี้ยในด่านนี้นะทุกคนเพราะพี่จะเอาแค่เหมือนอัพเวลให้ตัวละครของเราเฉยๆนะทุกคนนี่พี่เอาไว้แค่อัพเวลเพราะมัน อี เอ็กซ์ พี สูงมากนะครับในแบบนี้นะในด่านใหม่ๆอ่ะมันจะ อี เอ็กซ์ พี สูงมากแล้วก็เหมือนว่าฟาร์มเวลเฉยๆนะเพราะพี่คิดว่าน่าจะไม่ได้เอาตัวลับนะครับเพราะพี่ขี้เกียจเปิดการันตีตัวลับด่านนี้นะสายฟรีน่าจะสิบวันนะทุกคนประมาณสิบวันกว่าๆนะครับถึงจะได้ตัวลับนะถ้าเราเปิดนะทุกคนประมาณนี้เลยสายฟรีเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรนอกจากด่านใหม่บ้างนะครับทุกคนป่ะอันนี้พี่คืออ่าอันนี้คือพี่แปลภาษาเอานะทุกคนอันนี้คือหมู่บ้านใหม่ก็หมู่บ้านใหม่ปกตินะครับกิจกรรมระดับโลกอันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรนะทุกคนเดี๋ยวพี่ข้ามมันก่อนนะอันนี้คือเครื่องใหม่เหรอเครื่องอัพเลเวลเหรอเดี๋ยวพี่ไปดูแป๊บนึงนะทุกคนเขาบอกว่าเครื่องอัพเลเวลอยู่ด่านอ่า My Hero อ๋อ My Hero My Hero เครื่องเหรอเครื่องดูเครื่องแป๊บนึงทุกคนอ๋ออันนี้คือเครื่องอ่าอัพเวลด้วยเหรอเดี๋ยวอัพให้หมดดิอัพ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 รัวๆเลยคลิกรัวๆเลย macro macro รัวๆเลยทุกคนมาถึงเท่าไหร่นะ อ๋อถึงแล้วร้อยเองเหรอ มันมีถึงแค่ร้อยเองนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ลองเอาอัพสักหน่อยแล้วกันอ่ะอ่ะเช่นอันไหนดีวะ อ่ะเช่นอันนี้แล้วกัน โอเคเลือกไป ปุ๊บกดเริ่มอ๋อไม่อันนี้คือเราไม่ต้องเสียอะไรเลยเหรอไม่เสียตังค์ด้วยเหรอ เหมือนเราไม่เสียตังค์นะทุกคนไม่เสียตังค์อะไรเลย อืม โหพี่คิดว่าอันนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะไอหอการค้าอัพเลเวลเนี่ยพอเรามันอันนี้ได้อะทุกคนพอเรา fill ได้อะเข้าใจปะเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยเราเราก็เลือก fill ได้แต่ไม่รู้ว่าไอการ fill เนี่ยมันปรับอะไรหรือเปล่านะปกติมันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนไม่รู้ว่าเขาปรับหรือเปล่านะครับ นะครับไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เรื่องของการอัพเลเวลพี่ก็คิดว่าสายฟรีก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะทุกคนอาจจะแรกๆหรือเปล่าสายฟรีอ่ะเพิ่งแบบปลดด่านมาฮีโร่อาจจะอัพเวลได้ง่ายๆงั้นหรือนะครับไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ถ้าแบบพอโหดแล้วมันก็ไม่ค่อยสำคัญนะเพราะเราเอา fill ตัวข้ามคืนข้ามวันอยู่แล้วเนาะประมาณนี้ครับเรื่องของอันนี้นะเดี๋ยวมาดูต่อดีกว่าว่ามีอะไรอีกสิบนักรบใหม่ก็คือด่านใหม่นั่นแหละสิบนักรบใหม่ก็เลเวลตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะทุกคนโอเคแล้วก็ quest ใหม่พานะใหม่โอเคปกติล็อกเอ่อศักยภาพอัตโนมัติมันล็อกอะไรวะทุกคน เดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะ อ๋อล็อกอ๋อนี่เหรอ อ๋อ ล็อก โอ พี หนึ่ง โอ พี สอง โอ พี สาม หรือว่าอัพดาวนะครับอัพดาวน้องๆก็เรียกว่าอัพดาวเลยนั่นแหละประมาณอัพดาวแล้วกันพี่ขอเรียกแล้วกันประมาณนี้พี่ก็ล็อกไว้แล้วดิครับล็อกไว้ดิ โอ พี สอง โอ พี หนึ่ง หมดอ่ะเพราะสายฟรีเราต้องจัดการอยู่แล้วพวก อากรอบ mythic หรือกรอบลุงนะครับ แน่นอนอยู่แล้วล็อกไว้ก็ดีนะทุกคนสำหรับคนที่ถามว่าพี่ครับไอ้ buff อ่ะคือน้องกดอันนี้นะล็อก buff อ่ะวิธีล็อก buff กดไปที่เงินก่อนนะแล้วก็ล็อกครับนี่กดล็อกไว้เลย นี่ล็อกไว้ประมาณนี้ถือว่าดีนะ buff ช่วยเหลือนะเอาไว้ support ได้นะทุกคนเก็บไว้ก่อนโอเคประมาณนี้โอเคอย่างต่อมานะทุกคนก็คือต่อสู้เพื่อปรับ เอช พี อันนี้เหมือนเหมือนความรู้สึกว่าลงดันเลสอะเลือดมอนมันอยู่ที่ หกสิบ บี หกสิบห้า บี นะตอนที่พี่ลงนะเหมือนเขาปรับใหม่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะอ่าค่อยหารูปให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวหาคลิปให้แล้วกันประมาณนี้ ต่อไปนะครับการเปลี่ยนแปลงเพื่อประสิทธิภาพการเปลี่ยนแปลงอันนี้ไม่อันนี้คือไม่แน่ใจนะว่าคืออะไรอ่ะทุกคนการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับการสมดุลแล้วก็แก้บั๊กนะทุกคนก็ปรับสมดุลน่าจะที่พี่เห็นแบบจริงๆจังๆนะก็คือบอสเลสครับเลสด่านแบบทุกๆด่านอ่ะมันเหมือนแบบปรับใหม่ให้สมให้สมดุลขึ้นนะทุกคนคือมันปรับให้สมดุลขึ้นนะเพราะพี่ลองมาแล้วนะเลือดมอนมันอยู่ที่ ปกติอะอัปเดตก่อนนะอัปเดตที่สี่มันจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า บี ต่อคน แต่พี่เข้าไปมันอยู่ที่ หกสิบ บี เองทุกคนก็งงเหมือนกันนะว่าพี่เอองงจริงนะทุกคนอะไรเนี่ยคอปชั่นมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ปรากฏตัวทุกๆสามสิบนาทีใช้เวลาสิบห้านาที มันใช้เวลาอยู่ที่สิบห้านาทีก่อนหมดอ่าท้องฟ้ามันจะเป็นท้องฟ้าสีแบบฟ้าฟ้า น้ำเงินน้ำเงินนะทุกคนมันจะปรากฏอยู่ที่สามสิบนาทีเหรอมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ปรากฏประมาณนี้เหรอหรือเปล่านะถ้าพี่อ่านไม่เข้าใจไม่เคลียร์นะทุกคนแล้วก็ buff มันจะเพิ่มแบบ หนึ่งจุดห้า เงินนะคูณเงินแล้วก็โชคนะครับแล้วก็ โชค drop บวกสองเหรอ แล้วก็เวลาเกิดเร็วขึ้นเหมือนเปิดไข่เร็วเหมือนเปิด <laughs> เหมือนเปิดไข่เร็วขึ้นประมาณนี้มั้งทุกคนที่พี่ลิ้นรัวๆก็ประมาณจะตีสี่แล้วนะทุกคนจะตีสี่แล้วที่พี่ทำคลิปนะครับเอาไว้ลงไว้แปด แปดโมงเช้าพรุ่งนี้นะทุกคนก็ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะแบบกระตุกกระตักนะครับทุกคนเพราะพี่แบบ ง่วงนอนด้วยแหละประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวต้องตัดคลิปอีกประมาณถึงตีห้าหกโมงนะกว่าจะเสร็จนะทุกคนเผลอๆไม่ได้นอนเลยนอนเช้านะครับประมาณนี้ครับทุกคนอ่าเดี๋ยวมาถามเรื่องสายฟรีน่าเล่นอยู่ไหมนะครับก็น่าเล่นอยู่นะทุกคนตอนนี้พี่อยู่ที่ damage นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสาม นะครับอันนี้คือสายฟรีนะทุกคนอนาคตพี่คิดว่าพี่อาจจะติด top นะครับติด top นะเพราะก่อนพี่วันอาทิตย์หรือว่าพรุ่งนี้แหละตอนเช้าเนี่ยน่าจะกรเสร็จนะครับเหลืออีกสิบห้าชั่วโมงนะทำเป็นสามดาวเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้พี่กำลังเก็บหินกรไว้นะครับทุกคนอันนี้ได้ยี่สิบแปดแล้วยี่สิบแปดก้อนนะครับก็คือการันตีตัวรับพี่ก็เปิดเรียบร้อยแล้วทุกคนอีกประมาณ สองแสน กว่าๆ สองแสนสาม นะครับพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่คิดว่าอ่าเดี๋ยวหมดอีเวนต์คูณสองหินชายนี้เสร็จอ่ะพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่มาเปิดไข่รัวๆนะเพราะพี่จะ เอ เอฟ เค ด่านกรนะครับด่านกรก่อนนะถามว่าพี่จะมา เอ เอฟ เค ด่านกรก่อนเพราะพี่จะตีบอสนะครับตีบอสของด่านกรนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะทุกคนนี่นะครับพี่จะ เอ เอฟ เค บอสด่านกรก่อนนะเพื่ออะไรใช่ไหมครับน้องคือเพื่อจะเอาหินชายนีนะครับเพราะมัน drop คูณสองตลอดนะเผลอๆเนี่ยพี่ข้ามคืนเผลอๆได้ร้อยกว่าหินแน่นอนนะก่อนเสร็จพรุ่งนี้พี่อาจทำอ่าอาจสุ่ม passive เลยดีกว่านะประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็การเอ่อการทำแบบนี้คุ้มไหมพี่คิดว่าส่วนตัวพี่คิดว่าคุ้มยังไงก็คุ้มนะเพราะมันคูณสองอ่าคูณสองหิน drop อ่ะแต่ถ้าไปตีด่านนั้นอ่ะไอ้ด่านไอ้ด่านต่อไปเมื่อกี้เนี่ยไอ้ด่านอ่าอัปเดตที่สี่อ่ะพี่ตีบอสไม่ไหวนะเพราะมันเลือกเป็นสองร้อยห้าสิบ บี นะตีตีน่าจะนานน่าดูนะครับแล้วพี่จะเอากรด้วยไงกรมันมันสำคัญกับพี่มากเลยนะมันสามดาวเลยนะทุกคนใช้เวลาไปเยอะเหมือนกันนะหลายวันเลย เอ เอฟ เค กรไปก่อนนะทุกคนตอนอัปเดตอ่าอัปเดตที่ห้าคืนนี้นะครับถามว่าอีเวนต์นี้หมดตอนไหนนะครับก็คือวันจันทร์สิบโมงเช้านะทุกคนประมาณนี้เลยถ้าใครชอบนะก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอยากเป็นกำลังใจให้พี่ก็คือการกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับสำหรับคนที่สายฟรีนะครับก็มาดูพี่ได้นะตอนหนึ่งทุ่มทุกวันนะครับก็วันนี้ครับ bye bye ครับทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสายฟรีสู้ๆนะครับสายเติมมาแบกพี่ด้วยละกันเจอกันครับ
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะ เอาเดยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่นี้เดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี